สวัสดีค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง แนวกินมื้อนี้ แกงอ่อมหมูใส่ใบกระเทียมป่านะคะ อันนี้จะเป็นรวนเนื้อ รวนเนื้อถาดตาจ้ะ รวนเนื้อหมู นี่จ้ะ ของผักอันนี้ล่ะ ผักกระเทียมป่านะจ๊ะ ผักกระเทียมป่า แล้วก็มาเป็นแกงอ่อม อันนั้นจะไปคั่นส้มก็ได้ค่ะ ที่เหลือ อุ้ย น้ำคือหลาย แต่ว่ามันแกงหมูติบัดนี้ โอเคค่ะ ร้อนๆ เลยนะคะเนี่ย หม้อใหญ่เลย กินกับอิหยัง ขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะ ข้าวเหนียวกำลังนึ่ง <laughs> กำลังขึ้น ใกล้สิสุกแล้ว โอเคค่ะ ฝากวิดีโอนี้ไว้แค่นี้นะคะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน อ่อมหมู สวัสดีค่ะ